สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุกดังไฟขั่วข้าวคั่วไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าข้าวคั่วเฮาเบิดช่วงนี้เฮาก็เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดอิหยังก็ดุดุข้าวคั่วจนเบิดพี่น้อง เฮาคั่วไว้เองอะหอมแซ่บเวลาใส่ลาบใส่ก้อย โชคดีเนาะพี่น้องมื้อนี้นะข้าเจ้าเอาของกินมาให้เนาะนั่นก็คือลูกฮักแม่หวาเนาะเอื้อยไอ้และก็อาจารย์ทองใบอยู่ตูบเฮือนไกลนี้ เอื้อยไอ้และเพิ่นเอาไข่มดแดงพี่น้องมาให้พอดีสาวสุกกะ สิคั่วข้าวคั่วใส่ก้อยไข่มดแดงเลย นี่เพิ่นเอาใส่ถ้วยน้อยมาให้แบบนี้เลยพี่น้อง มีแต่ไข่ตึงๆงามๆเลยเนาะมีแต่ไข่ตัวใหญ่ๆเลยบ่ได้มีไข่น้อยปานใดมีแต่ไข่ใหญ่ๆงามคักขนาดพี่น้อง เพิ่นล้างแล้วเพิ่นก็ฝากให้หลานเพิ่นขี่รถจักรเอามาส่งเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาเองเพราะว่าเพิ่นเมื่อย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นมามื้อหน้าก่อนเดี๋ยวเราสิเอา เงินให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆซาวพัน สามสิบพันเนาะพี่น้องเพิ่นมีน้ำใจต่อเฮาเฮาก็มีน้ำใจต่อเพิ่นเนาะนี่ พอดีก้อยได้เลยจานใหญ่หนึ่งเลยนี่ ใส่ข้าวคั่วหมักเผ็ดใส่ผักหอมซอยลงไปพอดีอิ่ม สามสี่แม่ลูก แล้วก็อาจารย์ท่องใบเพิ่นก็เอาเท่าอันนี้แหละพี่น้องมาให้เท่าเอาไว้ลาบนี่แหละเนาะนี่ เครื่องถุงบักใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวสิมาแกะเบิ่งก่อน พี่น้อง เขียวงามขนาดเลยพู เท่ายามแล้งพี่น้องหายากได้เท่ายามแล้ง แล้วก็แซ่บอีกนี่ งามเขียวขนาดเลยเนาะ งาม บ่ได้เปื้อนปานใดพี่น้อง ขี้เหงื่อก็บ่ได้หลายปานใดก่อนเฮาสิเอามาลาบอีกเฮาก็สิเอาไปล้างทำความสะอาดอีกก่อนเนาะ ป๊าดพี่น้อง ลาบได้หลายเลย ได้เต็มหม้อเลย คักขนาดเนาะเท่าสดๆเลย เพิ่นไปงมกับหมูอยู่หนองสะทางนาถงเทิงพู้นแหละ พอดีคั่วข้าวคั่วรอบนี้ก็ถือว่าได้ใส่ก้อยไข่มดแดงแล้วก็เอาไว้ใส่ลาบเทาเฮานะมีหอยอยู่พี่น้อง หอยจูบแม่เพิ่นซื้อมาแต่โดนๆพุ่นแหละตั้งแต่ไปมหาไซ ซื้อมาปะไว้มันเป็นหอยขัวมันก็บ่ได้ตายได้เฮาก็เอามาล้างแล้วก็ ต้มกินแกงกินตลอดพี่น้องแซ่บคือเก่า เพราะว่าเป็นหอยขัวเก็บได้ดน ไฟเฮาก็ยังบ่แห้งปานใด <laughs> พี่น้องคือช่วงนี้หั้นนะสาวสุกได้ยินข่าวมาเนาะเห็นเพิ่นแชร์กันทาง Facebook เนาะและก็ทาง TikTok ว่าเป็นข่าวสดๆใหม่ๆฮ้อนๆเลย อ่าชาวแขวงสะหวันนะเขตก็พากันฮือฮาขนาดดีใจเนาะ ใน ตอนนี้นะเห็น ทางสายการบิน เพิ่นประกาศลงเนาะพี่น้องว่าจะมีเที่ยวบินจากแขวงสะหวันนะเขตบินตรงไปกรุงเทพมหานครเนาะเพิ่นว่าเนาะจะเปิด ให้ใช้บริการภายในเดือน มีนาเดือนหน้านี่แหละเดือนสามนี่แหละ จะเปิดให้บิน หนึ่งอาทิตย์มีประมาณสามเที่ยวเพิ่นว่าเนาะเดือนหนึ่งก็สิมีสิบสองเที่ยวป๊าดพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ว่าบ่อยากนั่งรถขี้คร้านนั่งรถ สามารถซื้อปี้แล้วก็บินจวดไปกรุงเทพเลยสะดวกสบายแฮงเนาะ ป๊าดพี่น้องคัก แต่ว่าค่าปี้นี่ <laughs> คือสิแพง <laughs> พังเบิ่งนี่คือสิแพงค่าปี้ น่าสิบ่หลุดและ ปีหนึ่งประมาณ สามพัน บาทขั้นต่ำ สาวตุ๊กคิดว่าได้ เด้อที่ว่าเพิ่นเปิดให้บริการ สายการบินบินไปกรุงเทพนี่สาวสุขคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า เป็นปีท่องเที่ยวลาวแน่เนาะเนาะพี่น้อง <laughs> สาวสุขนี่ติดเว้าเนาะแล้วบัดนี้ และก็สิมี แม่ค้าชาวขายทางแขวงสะหวันนะเขตเนาะเพิ่นมัก ไปซื้อเครื่องอยู่กรุงเทพ ไปเลือกซื้อเครื่องมาขายนะพี่น้องซื้อมาจากประตูน้ำหั้นนะเพิ่นมัก ไปซื้อ เดือนหนึ่งคือว่าไป สองรอบสามรอบพุ่นแหละเพิ่นไปซื้อเครื่องไปเอาเสื้อผ้ามาขายเนาะ บาดนี้ป้าคือสิถูกใจแม่ค้าชาวขายที่เพิ่นไปเอาเครื่องอยู่ประตูน้ำเนาะมันสะดวกสบายใช้เวลาบ่ดนบินจวดไปแล้วก็บินจวดมาเนาะพี่น้อง แต่กี้เอ่อเขาเจ้าไปซื้อของนะเขาเจ้าต้องข้ามแต่พี่ไปมุก หรือว่าไปนครพนมเนาะไปขึ้นยนต์อยู่พุ่นแหละ จึงบินไปกรุงเทพเห็นเขาเจ้าถ่ายลงเนาะสาวสุกก็เป็นเพื่อนทางเฟซที่เขาเจ้าขายออนไลน์ให้นะ แล้วบ้านนี้เขาเจ้าสิบ่ได้ข้ามไปพุ่นแล้วสิขึ้นอยู่แขวงสะหวันนะเขตบินไปเลยเนาะได้ยินเพิ่นว่าน่าสิประมาณบ่ดนคันว่าขี่ยนต์มันสะดวกสบายเนาะแต่นครพนมไปกรุงเทพก็ได้ยินเขาเจ้าว่าเขาเจ้าขี่นะประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีนี่เนาะถ้าว่าบินแต่พี่ไปก็สิชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ ประมาณนั้นถือว่าป้าสะดวกสบายเนาะตอนขี่รถนะเขาเจ้าว่ามันใช้เวลาดนดนหนึ่งมื้อหนึ่งคืนเลยใช้เวลาดนเนาะขี่รถทัวร์นะแล้วมันก็เมื่อยสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากขี่ยนต์ก็ต้องเก็บเงินซื้อปีเนาะพี่น้อง <laughs> สาวสุกกะเฮ้ยสิมีบุญวาสนาได้ขี่อยู่บ่ยนต์นี่ ปียนต์กะแพงเติบ แต่ว่าใจเฮาอีกบาดนี้เฮาบ่เคยขี่ยนต์แล้วเฮาก็ย้านพี่น้อง สมมุติว่ามื้อหนึ่งเฮาอยากไปเที่ยวเฮาเก็บเงินได้พอที่จะซื้อปียนต์ปีละ สามพัน สี่พัน คันเฮาสิไปก็ยังตัดสินใจบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ว่าสิกล้าขึ้นยนต์หรือบ่ย้านย้านหัวใจวาย มันบ่เคยขึ้นเนาะพี่น้องย้านบ่ฮู้ว่าสิกล้าขึ้นสิมีบุญวาสนาได้ขึ้นยนต์คือเพิ่นอยู่บ่ <laughs> บ่แม่นสิได้ขี่รถทัวร์คือเก่าบ่ได้ไปเที่ยวกรุงเทพเนาะถูกใจคนที่ว่าเขาเจ้ามักไปเที่ยวเลยแหละเนาะพี่น้อง ขี่ยนต์ข้ามไปเที่ยวไทย เปิดสายการบินแล้วก็ป๊อดก็เจริญขึ้นอีกระดับหนึ่งแขวงสะหวันนะเขตเฮาแต่บ้านสาวสุกไปฮอดสนามบินในแขวงสะหวันนะเขตนี่ก็ประมาณ ประมาณเจ็ดสิบหลักพู้นใดพี่น้องเจ็ดสิบกิโลพู้นใดคันว่าเฮาสิไปสนามบินและขี่ยนต์ไปเนาะก็ขี่แต่บ้านสาวสุกนี่เข้าไปสนามบินประมาณเจ็ดสิบกิโลประมาณนั้นสาวสุกก็ยังบ่เคยเข้าไปดอกสนามบินสะหวันนะเขตนะมีแต่ว่าอันขี่ไกลไปหน่อยหนึ่งแล้วเขาเจ้าซี้บอกว่าไปทางนั้นแหละสนามบินว่าซั่น <laughs> ก็ฮู้ส่ำนั้นแหละบ่ได้เคยเข้าไปถ้าว่าผู้ใดอยากไปเที่ยวก็ต้องเก็บเงินซื้อปี้ยนต์เนาะบัดนี้ ถ้าบ่อยากไปขี่ทางรถมันโดน ไปทางยนต์นี่ถือว่าป๊าดสะดวกสบายจวดจวดเลยแหละเนาะสาวสุกก็เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เก็บเงินเก็บคำได้ก่อนจะไปเที่ยว ครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้ได้ไปเที่ยวกรุงเทพ ไปเห็นเมืองใหญ่เมืองที่ว่าเจริญมีของอยู่ของกินมี เครื่องขายหลายๆเนาะความฝัน <laughs> มันขัวไปขัวมาก็เริ่มเหลืองไปเหลืองไปเลยได้นี่พี่น้อง สาวสุกเว้าหลายโพดแล้วบ่จักนี่ <laughs> นี่ ข้าวคั่วเฮาก็สุกแล้วพี่น้อง สาวสุกล้างไข่มดแดงมาแล้วนี่ เตรียมพร้อมก้อยแล้วได้นี่ งามขนาด เฮาสิปิ้งอันกระดูกหมูพี่น้องกินกับข้าว เอือบหากันแล้วเมื่อกี้นี่เลย มื้อนี้อยู่เตาไฟบ่ฮ้อนเลยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศแบบพอดีอยู่ มื้อวานนี้หั้นนะเหือไหลไข่ย้อย บัดมื้อนี้ค่ะเย็นจ้อยๆ อากาศเปลี่ยนแปลงไวขนาด
เอาถุงยางแล้วก็ทอดทอดไปห้ามแล้วก็หันถุงยางทอดแล้วก็มัดติดนี่นะ
ตำข้าวคั่วแล้วเราก็สิมาลงมือก้อยแล้วได้พี่น้องบัดนี้ กระดูกหมูก็กำลังสิสุก
โอ้ย
ควันตวดๆเลยเนาะอันดำๆอ่ะใส่ผงนัวน้อยนึง น้ำปลา ปลาร้า
ที่ตัวนั้นเนี่ยอยากให้เอาไปแปลงใดใดหอยโข่งให้
นี่
มันมันออกจาก
เอาทาคนพร้อมกัน ซอยผักหอมใส่ก่อน ใส่เกลือไว้เรียบร้อยแล้วเด่น
เออเนี่ยที่เราเจ้าจะเห็นนะผมเบิ่งครับ
ทิ้งยัง
มันอะไรเงินควร
ทิ้งอย่างเนาะ
ไม่เฮ็ดแบบนี้บอก
โอ้
ตัวอย่าง
โอเค เออเนี่ยไปจุ่มนี่แหละบนทิ้ง
เฮ็ดแบบนี้บอกของเจ้าจะ
ไป เออไปทิ้ง
ใส่มะนาวก่อนหน่อยหนึ่ง เพิ่มความหอม ไฟลุกไฟลุก ทีเด็ดก็คือข้าวคั่วกับมะเขือแล้วเนาะพี่น้อง มะเขือมะคั่วข้าวคั่วเฮาหอมๆเลย ว่าหอมขนาด เดี๋ยวลืมมะเขือ
ไปซื้อมามีแต่
เผ็ดป่นหน่อยนึง
เออโทรหา
ว้าว
เจ้าอยู่ เออมันเออมันจะลง
หอมขนาดเลย
รับแล้วมันนี่ไปหา มันว่าได้ได้มืออื่นเกิดเบียดอาจจะพร
กระดูกหมูฮะ
แกะทอด
คือก้อยไข่มดแดงนี่เพิ่นบ่มักความเค็มใส่น้ำปลากับปลาแดกน้อยหนึ่งก็พอละ
โอ้ยต้น
อืม นี่พี่น้องหมกเผ็ดกับ
ปรับปรับได้มันได้ได้
เรียบร้อยแล้ว รอกระดูกหมูสุกจักหน่อยเพื่อแล้วเราจึงสิกิน
ที่เราเคยมากได้ครับ
ปิ้งไฟแห้งผัดลุก สาวซุกสิแบ่งมาซิมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน เดี๋ยวกระดูกหมูสุกเราจึงพากันกินพร้อมแม่พร้อมน้องเนาะ พี่น้อง มาตุยใส่ข้าวเหนียวก่อน คำใหญ่ๆเลย อืม ไข่มดแดงหวานขนาดเลยพี่น้องอืมแล้วผักกระเดาขมๆ อืมอืม มันเผ็ด อืม เผ็ดขนาด ปิดมาใหม่ๆ กลิ่นขิวขึ้นดังเลย พี่น้องเสียงลมเลยมากินเนี่ย ลมพัดใบไม้ ลมแห้ง อืม แซ่บไปเลยผักกระเดา เพิ่นกำลังบานแล้วมันบ่ขมแห้งปานใดแซ่บ สาวทุกมักกินขนาดผักกระเดาพี่น้อง หลายคนก็แบบกินบ่ได้แต่สาวซุกน่ะมัก ขมอยู่แต่ว่าขมแซ่บ เป็นยา อืม ยามนี้เป็นยามฤดูไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดงอยู่บ้านพี่น้อง เอฟ ซี โลเท่าไหร่เนาะโลจักหวาดเนาะเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เอฟ ซี พากันได้กินแล้วบ่ก้อยไข่มดแดง เฮามาโชคดีก็ไอ้เพิ่นไปทางได้เพิ่นก็เลยเอามาให้เนาะ หน่อไม้บ่ไข่มดแดงบ่อิหยังบ่เพิ่นแบ่งมาให้ เฮาก็ตอบแทนเพิ่น เป็นเงินเนาะพี่น้อง อืม อืม แซ่บขนาด อืม ยกนิ้วให้เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้กินนำกันนะเนาะมากินซุ่มกันหลายๆคนแห้งแซ่บพี่น้อง อันที่สาวสุกซิมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ซิมไปซิมมากับเบิดหลายคำเลย อืม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย